นี่นะคะต้นจามจุรียักษ์ค่ะ ต้นอะไรนะ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับวันนี้
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ อะไรไม่รู้ว่าเรียกไม่ถูกอะแต่มันคือ
เฮ้ยระวังรถระวังรถ
เขาเรียกว่าต้น
ต้นอะไรนะ จามจุร
จูรี
จามจุรี
วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดไอกาญจนะ
จุรียักษ์ด้วย กาญจนบุรีแล้วนะ
วันนี้มากับแม่
เราอยู่ที่กาญจนบุรี
การนะจ๊ะ
นะจ๊ะไม่ได้
นี่ ก็เดี๋ยวเขาจะตามมาอีกคันหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ไปเลยเราไปดูบรรยากาศแล้ววันนี้หนูดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
ภูมิใจไหมคะวันนี้
ภูมิใจมากมาก
ค่ะโอเคนี่วันนี้ลุงก็มาครั้งแรกเหมือนกันหนูมากี่ครั้งคะ
10 ครั้ง
10 ครั้งแล้วโอเค10 ครั้งแล้วไปเลยค่ะเราไปดูกันเลยบรรยากาศ โอเค
ก็คือตลาดเขาก็จะคึกคักอยู่นะทุกคน ก็คือแบบของขายเยอะ แล้วก็แบบ เป็นที่เที่ยวด้วยมั้ง เป็นที่เที่ยวแบบว่าเขาชอบมาเที่ยวกัน
นี่ไง นี่เห็นไหมที่
ภาพ
ชืบ
ไปอินเสิร์ตกัน แม่เมื่อกี้คือแบบลงจากรถ
โอ้มีต้นไม้ขายด้วย นี่ของกินระหว่างทาง วันนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินไปต้นที่ต้นจามจุรีนะคะ นี่ร้านอาหารเยอะแยะเลย คนก็แยะ ไปเลย
ไม่รู้มันมีอะไรอยู่บ้างนะข้างหน้า เราต้องไปดู
โอ้ยระวังรถระวังรถระวังรถ
วันนี้นะคะเราก็จะมาตามรอยคุณพี่ป๊อปของเรานะคะอินเสิร์ตภาพ
นี่
เอ้ยทุกคนคือแบบว่ามันดีอ่ะ มันปังอยู่นะ คือแบบว่า คือเขาบอกว่าต้นจามจุรียักษ์ใช่ไหมก็คือยักษ์จริงๆนะทุกคนแบบว่า ยาวอ่ะมันดูลำต้นด้วยนะคะทุกคน ลำต้นนี้คือแบบว่า ปังอ่ะ
โอ้โหลมก็แรง นะครับบรรยากาศ
นี่นะคะต้นจามจุรียักษ์ค่ะ <laughs> นี่นะคะก็คือต้นที่เรารอคอยและตามหามานานแสนนาน มาพอดีเลยอ่ะ คือแบบว่า signature หลักของวันนี้นะคะ ก็คือเราจะมาดู เอ้ย เราจะมาข้ามสะพานของ ต้นจามจุรียักษ์นี้ ต้องมีตรงนี้คือ
ไปเลย
signature ตามมาทุกคน
ไปด้านไหน
ทุกคนนี่คือแบบว่าส่วนหนึ่งก็คือส่วนของต้นจริงๆนะเนี่ย ส่วนของต้นทั้งนั้นเลยนะทุกคนที่มันอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยนี่ดู นี่เห็นไหมนี่ยาวมากจับได้ด้วยนะเนี่ย
ส่วนตรง ของต้นทั้งนั้นเลยอ่ะ
ห้ามหักห้ามอะไรนะครับเขาห้าม
นี่คือส่วนหนึ่งของต้นนะที่มันแบบว่าจะเทตาเรา
มาแล้วห้ามทำลายนะ
เอาละพ่อ
เพราะว่าเขาอนุรักษ์
ห้ามทำลายนะคะอันนี้คือสิ่งที่เขาอนุรักษ์ไว้นะคะ นี่
เห็น
signature หลักของเรา
พี่ป๊อกบอกว่าประมาณ1,000 กว่าปีนะเป็นหลักร้อยครับ
จริงวะเนี่ย
แต่มันไม่แน่ว่ามันจะกี่ปีแน่แต่ดู
เห็นไหมห้ามเดินลัดสนามแต่ก็เดินกันไป แต่ก็เดิน
เราห้ามเดิน เราไม่ทำดีกว่านะ
เพื่อความถูกต้องเราจะไม่ทำ
ไม่ทำดีกว่า ดีแล้วแหละของเขา
นี่นะคะ ก็นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าต่างชาติหรือว่าคนไทยก็มาเที่ยวกันอะไรวันหยุด วันนี้เป็นวันเสาร์นะ
บางทีเรามาเยอะๆเขาก็เสียระบบนิเวศแล้วแต่เราก็ต้องรักษาให้เขาหน่อย
ถ่ายไหมไปถ่ายด้านนี้ไหม
ไปเลยเดินไปแม่ก็เดินไป ทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่ที่โคนต้น จามจุรี ดูความใหญ่ของเขา โอ้ระวังลื่นด้วยนะครับ เปิดดูเรื่อยๆนะครับนี่ให้เห็นบรรยากาศ โคนต้น ใหญ่มาก ใหญ่มากทุกคน เนี่ยแขกก็ นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวเรื่อยๆนะครับนี่เขาถ่ายบรรยากาศ โอ้ใหญ่มาก โอ้นี่เรามาอยู่ใต้ต้นแล้วนะทุกคน โอ้ ใหญ่มาก เดี๋ยวให้ดูนะครับความกว้างของต้นไม้เนี่ยสะพานดูวัดจากสะพานนะครับเดี๋ยวผมหมุนไปให้ดู โอ้ดูกว้างสิครับทุกคน นี่มันจะเป็นวงกลมเลยนะครับเนี่ย นักท่องเที่ยวก็จะเดินรอบแบบนี้ นี่ครับนี่ครบรอบ ใหญ่มากทุกคน โอ้ คลิปนะ อ๋อ ไปเที่ยวอีกเหรอ เอ้า
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะมีอะไรต่อหรือจะไปที่ไหนเนี่ยก็ต้องรอติดตามนะคะ วันนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้กับ ต้นจามจุรียักษ์ในกาญจนบุรีในครั้งนี้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ไปตามต่อกันเลย ไปเลย
เฮ้ยแม่เรายังไม่